มาครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับมาโครดรอย เหมือนเดิมอีกนะครับ มาโครดรอยก็คือเป็นโปรแกรมที่ช่วยกดงาน Lalamove หรือว่าสามารถจะตั้งค่าเครื่องว่าจะปิดเวลานี้จะเปิด YouTube แล้วดูเน็ตอันนี้ และปิด YouTube ดู Wi-Fi อะไรเงี้ยสามารถเพื่อนๆสามารถเข้ามาดูในคำสั่งของ คำว่าของการแบ่งปันนะครับ พวกนี้เขาจะมีแบ่งปันเนี่ย พวกนี้เขาจะมีแบ่งปันว่าจะเป็น auto เนี่ย speakerphone หรือจะทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีแบ่งปันนะครับ ถ้าเพื่อนๆอ่านภาษาอังกฤษเป็นก็ สามารถเข้าไปดูในหัวข้อของเขาได้เนี่ยเขาจะบอกเนี่ย call activity แล้วก็ call end อย่างเงี้ยเรามี phone มีชื่อมี for in อะไรเงี้ย อันนี้คำสั่ง if ก็คือถ้าเกิดปรากฏการณ์ตัวนี้เข้ามา ก็จะทำให้เปิดตัวนี้เปิดตัวนี้ ถ้า if end ก็คือจบรายการอะไรประมาณนี้นะครับ มาดูมาโครดอยที่เราจะใช้กันดีกว่า เริ่มต้นนะครับ เข้ามาที่ ถ้าเรายังไม่เคยตั้งค่านะครับ เข้ามา add มาโครดอยครับ add เสร็จแล้วปุ๊บ ตัวคำสั่งแรกเนี่ย trigger เนี่ย ให้ใส่คำบวกลงไป เลือกที่แอปพลิเคชัน มาที่ Application Launcher Code นะครับ Application Launcher นะครับ กดตกลง ทีนี้เราก็หาแอป Lineman Rider เสร็จแล้ว ตัวนี้จะเป็นตัวแรกของเขาเนี่ยก็คือ เป็นตัวที่ เขาเรียกว่าอะไรอะตัวโคนตัวที่จะเปิดแอปเนี่ยคือตัวนี้ พอมาตัวที่2เนี่ยเราก็จะต้องมาเลือก action ของเขา Delete Action เข้ามาที่ UI ให้เรา มันจะมี2อย่างนะครับ เลือกระหว่าง ตัวแรกก็คือกดคำว่ารับงานนี้ รับงานนี้ เพื่อนๆจะเห็นคำว่า ดอกจันและ ก็บอกว่าต่อไปก็คือคำสั่งที่ จะสามารถใช้คู่กัน ก็คือสมมุติเราจะใช้คำว่ารับงานนี้ แล้วก็ใช้ดอกจัน หรือยังไงก็ไม่รู้อันนี้ยังไม่ลองนะ แต่ส่วนใหญ่ลองอันนี้ก่อนนะครับ ผมก็ไม่เคยลองเหมือนกันที่เขาบอกว่าจะสามารถต่อไปได้ สามารถ support ต่อไปได้ กดตกลงก่อนนะครับ เสร็จแล้วมาที่ตัวนี้ condition loop มันจะมีเพิ่มขึ้นมานะครับ หลังจากที่เพื่อนๆกดเข้าไปแล้ว ก็จะมา replay action ก็คือ มันจะวนไปวนไปนี่ fix number เราไม่ต้องใช้ อันนี้อ่านแล้วก็ทำแต่เราให้มันดูก่อนเราค่อยทำ ติ๊กคำว่า นี่ครับ screen on นะครับ ตกลง โอเค ทีนี้มันก็จะได้หน้าจออย่างนี้ เรากดตัวนี้ลูกศรขึ้นขึ้นเลื่อนลงตรงเท่ากับ จะเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอ่ะ ทีนี้ เราก็เข้ามาที่ตัวนี้ Add action about ครับ เข้ามาเสร็จทีนี้เราก็พิมพ์คำว่า auto เนี่ย ทีนี้เราก็เปลี่ยนตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ ตัวนี้จะเป็น auto มันก็คือจะเป็น auto รัวๆวนไปวนมาวนไป ตัวนี้มันจะเป็น auto ที่ปิด ตัวนี้จะเวลาพอมันได้ target ก็คือคำสั่งหมายถึงว่า ข้อความมันที่เราเจอแล้วมันก็จะหยุด นะครับ ตัวนี้นะครับ เข้ามา ทีนี้คำสั่งพวกนี้เนี่ย เราจะต้องมี คำว่า wait w คำว่าให้รอครับคำว่า wait เพื่อ ให้เครื่องมัน ไม่ทำงานหนักมากเกินไป ทีนี้ตัว ms เนี่ยให้เราใช้ประมาณ 3กำลังสวย ก็คือมันจะทำให้เครื่องไม่ทำงานหนักมาก เพราะคำสั่งของพวกนี้มันจะ แรงมากครับผม เนี่ยแค่นี้ก็เสร็จแล้วหนึ่งหัวข้อ อันนี้คือหนึ่งหัวข้อนะครับ แต่ถ้า ใครคิดว่า เอ้ย แล้วรับงานนี้แล้วตัวต่อไปจะทำไงต่อก็คือ เราจะเอาคำว่า รับงาน แต่รับงานเนี่ยผมไม่รู้นะว่าเป็นเพราะอะไรมันถึงติดไม่ติด100%นะครับ มันก็ติดบ้างไม่ติดบ้างอย่างเงี้ย ถ้าใครทำเป็นก็ลองบอกกันแชร์กันไปก็ได้ครับผม ทีนี้เราก็ทำเหมือนเดิม condition loop เพื่อให้มันวนกลับมา ให้มันอ่านก่อนทำ นะครับ ให้มันอ่านก่อนทำ นี่เราก็ add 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 เหมือนเดิม auto ทีนี้เราก็มาเลือกคำสั่งให้มันลงมาอยู่ข้างล่าง เนี่ย แค่เนี้ย ปุ๊บ แต่ยังไม่ใส่ชื่อมาโคร เราใส่คำว่า Lineman แล้วก็กดบวก ตัวนี้มันก็จะ save ปุ๊บ ตัวนี้ถ้าเราจะไม่ใช้เราก็ปิด นี่เราก็มาดูคำสั่งเรา ตัวแรก Lineman Danger ก็คือเป็น Lineman ที่เราจะเปิด Lineman นะครับเวลาที่เราเปิด Lineman มาปุ๊บคำสั่งพวกนี้ก็จะทำงาน นะครับ เนี่ย รับงานนี้ Auto Spear ลองดูนะครับ